เราเป็นคนอ้วนมาก่อนค่ะ หนักเกือบ 90 ทีนี้พอเราลดน้ำหนักเราพบปัญหาว่าแขนเราอะยังใหญ่เหมือนเดิม ทั้งที่ตัวเราเล็กลงมา 20-30 โลแล้วก็เหอะ การดูดไขมันที่นี่ไม่สวยจริงไม่ให้กลับบ้าน ดูแลดีจริงๆค่ะ ก็ดูหลายที่ ทีนี้ที่เราเลือกที่นี่เนี่ย เพราะเรามีความไว้วางใจ เพราะว่าที่เนี่ยค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็พอได้มาทำอ่ะก็คือดีจริง แล้วการบริการและการดูแลหลังจากที่ทำของที่เนี่ยดีกว่าที่อื่น ก็ตอบว่าเจ็บค่ะ แต่เป็นความเจ็บที่ทนได้ แล้วก็มันเป็นความเจ็บที่ไม่นาน มีแพลนจะดูดขาต่อ มีการนวดกระชับอะค่ะ หลังจากดูดไขมันอะการดูแลสำคัญมาก แต่ที่เนี่ยมีการติดตามผล มีการทำให้มัน firm คือไม่สวยไม่ให้ออกจากคลินิก ก็เลยแบบว่ารู้สึกคิดไม่ผิดที่เลือกมาทำที่นี่ สวยจริงค่ะ แผลที่นี่เล็กมาก แล้วก็คุณหมอเขาใส่ใจ เขาจะเก็บรอยแผลค่ะ เป็นในส่วนที่ไม่ต้องโชว์ ก็สำหรับคนที่สนใจอยากดูดไขมันนะคะ ขอแนะนำที่นี่เลย confirm ว่าเครื่องมือที่นี่ทันสมัย คุณหมอใจดีมาก พนักงานทุกคนดูแลดีมาก คลินิกสะอาดได้มาตรฐานค่ะ การดูดไขมันที่นี่ปลอดภัย 100% แน่นอน และการดูแลหลังจากที่ดูดไขมันเรียกได้ว่าไม่สวยจริงไม่ให้กลับบ้าน ดูแลดีจริงๆค่ะ และผลลัพธ์ที่ได้รับประกันว่า happy แน่ๆค่ะ